สวัสดีครับเพื่อนๆ ประชาชนชาวลาววอนไทยไปเที่ยวลาว แต่ก็ขู่ฆ่าด้วย อะไรของเขาเนี่ยจะเอายังไงกันแน่ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับที่ชาวลาวเขาทำกับประเทศไทยแล้วก็ทำกับในประเทศตัวเองนะ จนมันยุ่งเหยิงไปหมด ตอนนี้เศรษฐกิจลาวก็กำลังย่ำแย่ ไม่มีเงินตราต่างประเทศเนี่ยไหลเข้าลาว มันก็มีนั่นแหละแต่ว่ามันน้อยมากนะจนไม่น่าจะนับได้ ประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนวอนคนไทยให้เข้าไปเที่ยวลาวครับ แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะมีชาวลาวบางกลุ่มขู่ฆ่านักท่องเที่ยวไทย เอ๊ะยังไงแล้วเราควรจะไปหรือไม่ไปดี ในเมื่อเขาอยากให้ไปแต่ก็มีการขู่ฆ่าด้วย ที่จริงก็อยากจะมองว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้เป็นคนละกลุ่มกัน แต่ไม่มีบทลงโทษสำหรับคนที่ขู่ฆ่า ไม่มีการประณามการบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำมันผิดนะ เพราะงั้นก็เลยต้องมองว่าเป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ คิดจะหลอกคนไทยไปฆ่าเหรอฝันไปเถอะแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนไทยบางคนที่ไปลาวอยู่ เขาก็มีเหตุผลมีธุรกิจอะไรธุระที่เขาต้องจัดการต้องทำนะในประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านเหรอเปลี่ยนเป็นประเทศข้างบ้าน แทนที่รัฐบาลจะเคลียร์จัดการกับคนกลุ่มนี้ก็ดันไปเคลียร์กับยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาพูดถึงประเทศลาว หมายถึงยูทูบเบอร์ลาวนะครับที่เขาต่อว่าทางประเทศตัวเองนะ มันไม่มีใครหรอกที่จะมาทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวในลาว นอกจากชาวลาวด้วยกันเอง ถ้าเกิดว่าทางลาวเขาไม่ดำเนินการดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวเนี่ย ผมก็ว่าคนไทยไม่ควรไปเที่ยวลาว ในขณะเดียวกันกับทางสื่อต่างๆของไทยเขาก็เชิญชวนให้ไปเที่ยวลาว ไปกันเถอะแต่ไม่ยอมจัดการกับคนที่ขู่ฆ่า มีบอกวิธีไปเรียบร้อยเสร็จสรรพทุกอย่างนะ แต่ไม่จัดการกับคนที่ขู่ฆ่าและยังพวกตำรวจกองหลอนในลาวอีก ไม่บอกสิ่งที่จะต้องเจอหลังจากที่เข้าไปในลาวแล้ว ว่าคุณจะต้องโดนดักปรับอะไรเท่าไหร่ยังไง บางคนเข้าไปทำธุระแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยก็โดนปรับเป็นพัน ขนาดส่งสิ่งของบริจาคเข้าไปก็ยังโดนจ่ายค่าภาษี เอาทุกช่องทางการเงินนะกำลังร้อนเงินอยู่ ทีนี้ก็มีโพสต์เนี่ยครับดู เขาพิมพ์เป็นภาษาลาวนะ แต่ว่ากดแปลอัตโนมัติก็มาเป็นข้อความแบบนี้ครับ ในข้อความก็ประมาณว่า ชาวลาวต้องช่วยกันนะ ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยจับกันเลย โจรสยามโปรดช่วยเหลือกันนะพี่น้อง แจ้งจับคนไทยโทร 1191 ที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าโจรสยามส่วนมากผมจะเห็นแต่มีชาวเขมรนะที่เขาชอบใช้กัน นี่ลาวก็เอากับเขาด้วยเหรอ โจรสยาม ขนาดคนไทยยังไม่เห็นมีใครเรียกว่าโจรลาวเลย จะโกรธจะแค้นจะไม่พอใจอะไรกันแค่ไหน คนไทยก็ยังเรียกว่าชาวลาวเหมือนเดิม แต่ทางฝั่งนั้นเขาก็เรียกเราว่าโจรสยามซะแล้ว เขาเกลียดเราเกินไปไหมเราไปทำอะไรให้ ดูเหมือนว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐผู้มีอำนาจต่างๆของทางลาวเนี่ยก็จะปลูกฝังเริ่มจะทำอะไรแบบนี้กัน แล้วก็อ้อนวอนขอให้คนไทยเข้าไปเที่ยว พอคนไทยได้เห็นข้อความเหล่านี้นะเขาก็แสดงความคิดเห็นกันก็บอกว่าใครจะไปเที่ยวเนี่ยระวังให้มากๆพวกนี้มันไม่ชอบเล่นตรงไอ้พวกหมารอบกัดจะให้ดีก็อย่าไปเลยไปเที่ยวประเทศที่ปลอดภัยกว่านี้ดีกว่าส่วนใครที่บอกไปมาแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรก็เชิญไปเที่ยวอีกตามสบายเลยขอให้เจอแจ็คพอตแล้วกัน คนที่ไปแล้วไม่เจออะไรเลยนี่เขาทำบุญมาด้วยอะไรครับเนี่ยแต่หลายๆคนก็เจอดีมาแล้วอาจจะบุญไม่ถึงก็ได้ คนต่อมาเขาบอกว่ามีคนลาวอยู่ 70% ที่เขาเกลียดคนไทย ส่วนคนลาวแท้ๆเนี่ยที่รักคนไทยมีอยู่แค่ 30% เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าใครไปลาวก็ต้องระวังตัวเองกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปเจอคนลาวประเภทไหน แล้วคนลาว 30% ที่รักคนไทยนี่เขาทำมีการเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างหรือเปล่านะ คนต่อมาเขาบอกว่าจากประสบการณ์การท่องเที่ยวและไปทำงานในระยะสั้นๆที่สปป.ลาว จากที่ได้สัมผัสคนท้องถิ่นประมาณ 40% เนี่ยไม่ค่อยชอบคนไทยเท่าไหร่ยิ่งถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยนะคุณจะได้ซื้อสินค้าในราคาที่แพงแบบพิเศษทันที ทั้งที่ว่ามีราคาติดไว้อย่างชัดเจน ถ้าถามว่าจะไปท่องเที่ยวที่สปป.ลาวอีกไหมขอตอบเลยว่าช่วงนี้คงยังไม่ไปอีกนานแสนนานขอไปเที่ยวที่ประเทศอื่นๆดีกว่าโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้ที่ คนท้องถิ่นต่อต้านเงินบาทไทยแล้วก็ต่อต้านคนไทยด้วยไม่ควรไปยิ่งนัก คนต่อมาครับเขาก็บอกว่าก็เฉยๆนะทุกประเทศก็มีดีมีเลวกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าลาวมันไม่น่าเที่ยว คนต่อมาเขาก็บอกว่าควรที่จะแยกแยะรัฐบาลลาวเนี่ยเป็นพวกสายคอมมิวนิสต์เขาจะระแวงประเทศเสรีนิยมก็เป็นเรื่องธรรมดา บ้านเราการทูตก็เก่งนะคงน่าจะเอาอยู่ ส่วนประชาชนลาวส่วนใหญ่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับคนไทยอย่าถึงกับเสี้ยมให้ประชาชนทั้งสองชาติเกลียดชังกันเลยอันตรายมาก นับว่าเป็นความเห็นที่สวยงามครับก็ขอแนะนำให้ไปเที่ยวลาวสักครั้งละกัน ก็ได้แต่อวยพรว่าขอให้สนุกแล้วก็เตรียมเงินหยวนไปเยอะๆ แต่ก็มีจริงๆนะคนที่ยังคิดแบบนี้อยู่ประมาณว่าเฮ้ยจะทำให้แตกแยกกันทำไมจะเสี้ยมทำไม 100% ของคนเหล่านี้ไม่รู้ครับว่าชาวลาวเขาคิดยังไงกับเราไม่รู้ว่าที่โรงเรียนเขาสอนอะไรมาไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาคิดยังไงไม่รู้ว่าชาวลาวเขาพูดถึงไทยแบบไหนไม่รู้ว่าเขาโพสต์อะไรบ้างไม่รู้ว่าเขาพูดถึงพระมหากษัตริย์ไทยยังไง ผมว่ามันแตกแยกกันมานานแล้วนะ แต่น่าจะเป็นแนวสงครามเย็นมากกว่า และดูเหมือนว่าส่วนมากเนี่ยก็จะมีแต่ทางลาวเขาทำตัวเอง ไทยยังไม่ได้เข้าไปโจมตีอะไรเลย เหมือนกับมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยปั่นจักรยานอยู่ แล้วก็เอาขาไปแหย่ที่ล้อหน้าจักรยานคว่ำครับ แล้วก็มาด่าคนไทยที่ยืนกินลูกชิ้นอยู่ข้างทาง คนไทยก็ยื่นลูกชิ้นให้กินไม้หนึ่งแล้วก็บอกว่าอย่าเอาขาไปแหย่ล้ออย่างนั้นดิมันอันตรายนะ เด็กคนนั้นก็รับลูกชิ้นไปกินแล้วก็บอกว่าเสือก หลังจากนั้นก็ปั่นจักรยาน แล้วก็เอาขาไปแหย่ล้อต่อไป แล้วก็ปั่นจักรยานไปคว่ำไปอยู่อย่างนั้นน่ะ จนไกลคนไทยเรื่อยๆ คนไทยก็เตือนไม่ได้แล้วอยู่ไกลเกิน แล้วก็มีการหันหลังกลับมาตะโกนด่าด้วยบอกเป็นเพราะมึงคนเดียว คนไทยก็ยืนกินลูกชิ้นต่อไป แล้วก็ดูจักรยานเขาคว่ำลุกคว่ำลุก นิทานอะไรเนี่ย คนต่อมาเขาบอกว่าต้องการเงินตราต่างประเทศมาหนุนค่าเงินตัวเอง เพื่อที่จะได้ชำระหนี้ได้ แต่หนึ่งแทบไม่มีอะไรที่เป็นสินค้าส่งออก เพื่อที่จะนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาเลย นอกจากเบียร์กับกาแฟ รายได้ก็จึ๋งหนึ่ง 2. คนลาวมีชีวิตอยู่ด้วยสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยเป็นหลัก ต้องใช้เงินบาทในการซื้อ แต่ว่าไม่รับเงินบาท แถมหาเรื่องคนไทยไม่เว้นแต่ละวัน คนไทยคนไหนจะไปเที่ยว แล้วจะเอาเงินบาทเหรอ เงินบาทถือว่าเป็นเงินตราต่างประเทศจะเอาเข้ามาในระบบการเงินการคลังได้อย่างไร หรือจะเอาเงินบาทที่ไหนมาซื้อสินค้าจากไทย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากเรื่องที่ว่าชวนให้ไปเที่ยวไทย แต่ก็ยังมีการขู่ฆ่าจะให้ตำรวจลาวจับโจรสยามแบบนี้ เรามันก็แค่โจรสยามจะไปเที่ยวให้เขาลำบากใจทำไม ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศลาวก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของคนไทยเลยที่อยากจะไปสักครั้งหนึ่ง บางคนยังไม่ทันได้ไปเลย รอสักหน่อย รอสักหน่อยยังไม่พร้อม พอมาถึงเวลานี้คงจะไม่อยากไปแล้วละมั้ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ